แปด ชั่วโมง รอนกับเฮอร์ไมโอนี่แล้วมันมีเชือกด้วยอ่ะแล้วมันแบบมันเป็นแบบดึงๆอ่ะเพราะว่าแบบอยู่ในน้ำไงแฮร์รี่กับเฮอร์ไมโอนี่แบบบิ๊กเบิ้ม oh my god oh my god เย้สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ห้องต้องประสงค์นะจ๊ะ เพราะว่าคลิปนี้เราจะมาต่อเลโก้กันต่อแล้วนะคะ อย่างแรกเลยขออภัยที่หน้าสดนะคะ เพราะว่าเพิ่งไปกดสิวมา เขาห้ามทาครีม ห้ามแต่งหน้า วันนี้เราก็จะมาต่อกัน เหลืออีก สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ชิ้น ห้ากล่องนะคะ ไอคลิปที่แล้วอ่ะก็คือมันจะเป็นแบบกล่องเล็กกล่องน้อยกล่องละนิดกล่องละหน่อย แต่กล่องเนี้ยก็อาจจะต้องใช้เวลาต่อกล่องอ่ะเยอะหน่อยเพราะว่ามันเริ่มใหญ่ขึ้นนะคะ ก่อนที่เราจะไปสู่น้องตรอกไดแอกอนที่ราคาฉันซื้อมาเท่าไหร่นะ หมื่นเจ็ดพัน บางอันเนี้ยเราจะต่ออันนี้กัน คลิปต่อไปเราจะต่ออันนี้กัน แล้วก็ต่อจากนั้นเราจะมาอัปเดตของทุกชิ้นที่มีในห้องนี้ แล้วก็รวมถึงจัดมันใหม่ เพราะว่าของมันเพิ่มขึ้นมาเยอะมาก แล้วมันไม่รู้จะวางไว้ตรงไหนดี เราจะมาเริ่มกันเลยกล่องนี้มี สามร้อยสี่สิบเก้า ชิ้นนะจ๊ะ อันนี้คือภาคสี่นะคะ ภาคถ้วยอัคนีก็คืออยู่ในการประลองเวทไตรภาคีกันนะคะ แล้วก็เป็นฉากที่นางเอื้องเนี่ยเอาของรักของหวงของผู้เข้าแข่งขัน คนที่แบบว่าผูกพันกับคนนั้นคนนี้ของผู้เข้าแข่งขัน แต่ละคนไปอยู่ใต้น้ำแล้วแฮร์รี่ก็ต้องเหมือนแบบผ่านด่านเอาของรักของหวงกลับมาอะไรประมาณนี้ อ่ะ อันนี้แบมเลือกนะคะ ก็เดี๋ยวให้แบมต่ออันนี้นะครับ นี่คือห้องพยาบาลค่ะ Hospital Wing นะคะ ก็คือเป็นปีกของตึกฝั่งที่เป็นห้องพยาบาล เท่านั้นเองนะคะ ห้าร้อยสิบ ชิ้นนะคะมอบหมายให้น้องฝึกงานเช่าทรังก่อน ฮิฮิเพราะอันนี้น่าจะดีนะ อันนี้ดูแบบว่ามันดูมีหลายห้องดี ฉันจะได้ present ได้ไงว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ หกร้อยสาม ชิ้น เอาสามอันนี้ก่อนไหมแล้วเดี๋ยวสองอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน เฮ้ย ฉันเพิ่งเห็นเว้ยว่าตัว Hogwarts Magical Trunk อันเนี้ย มันมีความพิเศษตรงที่เราสามารถแบบ customize ได้ ก็คือเราสามารถที่จะทำเป็นแบบของเราเองได้เลย เช่นอย่างอันเนี้ยมันเหมือนเป็นแบบสีบ้านใช่ปะสีประจำบ้านแต่ละอันอยู่แบบว่าสี่มุมตรงนี้แต่ถ้าเราพลิกกล่องนะจ๊ะ ก็คือเลือกได้เลย เราสามารถเลือกบ้านแบบอันใดอันหนึงได้เลยเว้ย ถ้าฉันจะ Hufflepuff ฉันก็สามารถ Hufflepuff ได้เลย หรือถ้าเกิดว่าเลือกไม่ถูกก็ทำแบบหน้าปกก็ได้ เพราะอันหน้าปกก็คือเป็นของคนที่เลือกไม่ถูกจริงๆนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเราจะสามารถเลือกห้องได้ด้วยมั้งว่าจะเอาห้องอะไร Build and rebuild and play เขาบอกว่าสร้างแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ แล้วก็เล่นว่ากันง่ายๆ ก็คือสามารถต่อได้หลายห้อง แต่ไม่ใช่หลายห้องภายในทีเดียวเว้ยต้องเลือกไว้ว่าจะเอาห้องอะไรในตอนนี้แล้วเอาไปเล่นๆๆๆๆแล้วก็อาจจะเปลี่ยนห้องก็ต้องต่อขึ้นมาใหม่ ซึ่งห้องที่เราจะมีนะคะเป็น The Great Hall ก็คือเป็นแบบฮอลใหญ่ที่กินข้าวกันนะคะ The Sorting Ceremony ก็คือเป็นพิธีคัดเลือกบ้านจัดสรรบ้าน Common Room ก็คือเป็นห้องนั่งเล่นของบ้านไปเริ่ม มีให้เลือกเอาเลย อยากจะสีผิวแบบไหน ทรงผมแบบไหน ใส่ชุดของบ้านไหนก็สามารถเลือกได้หมดเลย หลายอันมากๆ ไม้กายสิทธิ์อยากได้สีไหนก็ custom ได้เลยตามใจที่เราต้องการ ก็คือง่ายๆคือทำให้มันเป็นแบบเหมือนตัวเราอะไรเงี้ย งั้นเอาตัวละครหลักก่อนละกัน ศาสตราจารย์มักกอนนากันนะครับ เมื่อก่อนนั่งไปเถอะสามชั่วโมงสองชั่วโมง ไม่รู้สึกอะไรเลย นี่กี่นาทีเองวะอิงยี่สิบเจ็ดนาทีค่ะเป็นเหน็บแล้วอะกระดาน ก็จริงๆ trunk มันเล็กแค่นี้เองอะดิแบบแค่นี้เลยอะเล็กกว่าที่คิดไว้อะเหมือนในภาพในหัวมันมันใหญ่กว่านี้ trunk ถ้าไซส์จริงมันคืออย่างเงี้ยอันนี้คือ trunk อันนี้สีสันสดใสมากรู้เลยว่าก็คือต้องเลือกแหละ ต้องการให้ trunk ของเราเป็นประจำบ้านไหนเลยจะสี่บ้านเลย มี pattern ที่เราเลือกได้นะคะว่าอยากจะได้ pattern แบบไหนนะคะแม้กระทั่งแบบกริฟฟินดอร์ด้วยกันยังมีหลาย pattern เลยดูดิ ถ้าอยู่ไหนๆเราจะอยู่บ้านฮัฟเฟิลพัฟแล้วเนี่ย ก็ฮัฟเฟิลพัฟด้วยเลยแล้วกัน ง่ายดี เรียบร้อย เย้ ต่อไปคือแปะสติกเกอร์นี่เรียกว่า custom แล้ว แล้วก็สามารถแบบเขียนชื่อเราได้ พวกสติกเกอร์ที่เป็นป้ายชื่อนะ มีที่เก็บของเล็กๆ ลับๆ ใส่ขนม แผนที่ตัวกวน ขอให้เรามาซ่อนไว้ในนี้ดูหนังสือใส่เข้าไปก่อน เดินต่อ เราไปกันต่อค่ะ เราจะไม่หยุดค่ะ ล็อกได้จริงวะเนี่ย เฮ้ย ล็อกได้จริงว่ะ เฮ้ย เสร็จแล้วจ้า ที่เหลือก็คือให้ตกแต่งห้องได้เองเลยว่าอยากจะได้ห้องไหนอย่างงี้ เขามีบอกค่ะว่าจากโซฟาที่เราทำมันสามารถเหมือนแบบแยกร่างออกมา แล้วก็รีวิวก็คือสร้างขึ้นมาใหม่กลายเป็นแบบว่ากระดานเล่นหมากรุกกันได้มีเก้าอี้อะไรเงี้ย แล้วก็ของที่มันแบบเคยอยู่ในตู้ในอะไรก็คือเอามาจัดเรียงใหม่ได้อะไรเงี้ย เนี่ยก็จะสอนวิธีต่อว่าแบบถ้าจากเปลี่ยนเป็นเตียงต้องทำยังไง จบแล้ว เสร็จแล้วค่ะ เย้ แล้วก็น้องทรังของเราก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็คือเราเลือกที่มันเป็นซีนใส่หมวกคัดสรรนะคะ ในซีนก็คือเราทำเป็นเฮอร์ไมโอนี่ มีเดรโกมัลฟอยนะจ๊ะ อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ มีศาสตราจารย์มักกะนาการตรงนี้ แล้วก็มีแฮร์รี่ที่ใส่หมวกคัดสรรอยู่นะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราจะเก็บอะถ้าเราไม่ได้แบบตั้งโชว์เป็นห้องๆไปอะมันก็จะต้องจัดเก็บในแบบที่ตอนแรกเราต่อไว้นะคะ ที่เราสามารถแบบปิดแล้วก็เอาเขาไปเก็บได้โดยที่แบบข้าวของไม่หายอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือเราลองต่อเป็นหนึ่งห้องให้ทุกคนดูนะคะ ว่ามันก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ อีกอันหนึ่งที่ทำเสร็จไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นฉากการประลองเวทไตรภาคีนะคะ ในด่านที่จะต้องลงไปดำน้ำในภาคสี่นะคะ น่ารักมากเลย เรามีนางเงือกที่ดูหน้าตาน่ากลัวเหมือนกันนะครับ หน้าตาน้องมีความหลอนอยู่ประมาณหนึ่งนะคะ มีแบบสัตว์น้ำใดๆนะคะ มีวิกเตอร์ครัมที่แปลงร่างเป็นแบบว่าปลาฉลาม รอนกับเฮอร์ไมโอนี่ แล้วมันมีเชือกด้วยอ่ะ แล้วมันแบบมันเป็นแบบดึงๆอ่ะ เพราะว่าแบบอยู่ในน้ำไง ลอยอยู่ในน้ำแบบวู้ว้าวู้ว้า และที่ชอบมากคืออันนี้เว้ย แฮร์รี่พอตเตอร์ผู้มีตีนเป็ดนะครับ แล้วที่ตลกสุดคือมันสามารถกระโดดน้ำได้แบบนี้ เฮ้ย เฮ้ย มันมีกลไกเธอ มันเป็นแบบว่าที่ให้เราแบบว่า ให้น้องกระโดดได้ น่ารักมากเลยอะแบบ เอ้ย ชอบว่ะ รายละเอียดก็ดูน่ารักดีนะ แต่ก็ใช้เวลาต่อนานอยู่นะ ประมาณชั่วโมงครึ่งได้สำหรับน้องคนนี้นะครับ ป่ะ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันดีกว่า และห้องพยาบาลของเราก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ ก็จะมีเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นน้องนกฮูกนะคะ มีนี่คือใครน่าจะรอนหรือเปล่า ไม่แน่ใจเพราะหัวแดงนะคะ แล้วก็มีเตียงพยาบาลนะคะ มีแฮร์รี่เฮอร์ไมโอนี่ มีมาดามพรอมฟรีนะคะ หรือว่าครูห้องพยาบาลนะคะ เออ ก็ดูเป็นอุปกรณ์กระจุกกระจิกนะคะ แบบรถเข็นที่แบบว่าไว้ใส่ยา น่ารักมากนะคะ แล้วก็มีกลไกอะไรไหมไม่ค่อยมีนะคะ นอกจากมีนาฬิกาเท่านั้นเอง เพราะว่ามันหันได้สองด้านนะคะ อันนี้คือจริงๆมันเป็นเหมือนคอลเลกชันที่สามารถเอาไปต่อแบบ เหมือนมันแยกขายเป็นห้องๆ แล้วสุดท้ายเรามันน่าจะเอามาต่อเป็นแบบปราสาทใหญ่ได้ คิดว่าอย่างนั้นนะ แต่ก็อาจจะยังออกมาไม่ครบหรือเปล่า ก็เลยยังไม่เห็นนะคะ ก็จะมีแบบนาฬิกาตรงนี้ที่เราสามารถเหมือนแบบโยกได้นะคะ ประมาณนี้ในส่วนของห้องพยาบาลนะคะ โอเค และในวันนี้นะคะ เราจะต่อเพิ่มอีก สอง อัน ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ชิ้นนะคะ ในส่วนที่เป็นห้องต้องประสงค์นะคะ อันนี้ห้องต้องประสงค์เดี๋ยวจะให้แบมกับน้องฝึกงานนะคะ น้องนาวช่วยกันต่ออันนี้นะจ๊ะ ส่วนอันนี้โหดหน่อยเป็นแฮร์รี่กับเฮอร์ไมโอนี่แบบบิ๊กเบิ้ม พั พันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ชิ้น เดี๋ยวฉันจะต่ออันนี้คนเดียว หรือถ้าเกิดสองคนนั้นต่อเสร็จก่อนก็เดี๋ยวเข้ามาช่วยฉันต่อก็ได้ ไป ขออนุญาตสั่งเค้กมากิน ชอบกินเค้กยี่ห้อนี้มาก ไม่ใช่ลูกค้านะคะ จ่ายเองซื้อเองเมื่อกี้ แต่ว่าลูกค้าเจ้าอื่นเข้าได้นะคะ ตอนต่อเลโก้เงี้ยหิวบ่อยมาก ลูกค้าท่านใดอยากเข้าติดต่อคุณตุ้ยได้เลยนะคะ อร่อยมาก ของที่อยู่ในนี้เยอะมาก โอ้ my god โอ้ my god เยอะมากแม่ มีผ้าด้วย เป็นผ้าที่เป็นผ้าจริงๆ เพราะว่าเป็นผ้าคลุม นี่ เฮ้ยต้องตัวใหญ่มากเลยวะอ่ะ มาเริ่ม ได้ขายแฮร์รี่แล้วหนึ่งครั้งค่ะ ไม่สมประกอบค่ะ เฮ้ย แต่นี้มันแบบขยับแข้งขยับแข้งขยับขาได้นะเว้ย ไม่ไหวอะเอ้ย moment ที่รอคอย เย้ เสร็จแล้วโว้ย ก็เป็นน้องที่สามารถหมุนหัวได้ แกว่งแขนได้ มีผ้าคลุม ยืนก็ได้ เหลือแค่น้องเฮอร์ไมโอนี่ที่ตอนนี้อิงกำลังพยายาม และแล้วก็ต่อเสร็จนะคะ ใช้เวลาทั้งหมด แปด ชั่วโมง เกิดอะไรขึ้น เอ้างงทำไมอยู่ดีหน้าเต็มทั้งคลิปไม่ได้แต่งหน้า <laughs> ก็คือเพิ่งเสร็จ ไอ้บ้าเอ้ย อ่ะก็ประมาณนี้นะคะ ให้ดูขนาดไซส์ตัวเผื่อใครแบบว่าจะเป็นไอเดียซื้อมา ฉันว่าถ้ามันแบบว่าเนี่ยอยู่ข้างกันอ่ะ แล้วมันก็เท่ดีนะ ในแง่ที่มันใหญ่แบบ ถ้าสมมติมีตู้โชว์อยู่หน้าบ้านแบบหมายถึงว่าเดินเข้าห้องนั่งเล่นแล้วก็มีตู้โชว์ใหญ่ๆ คือมันดูเด่นดี ก็แบบว่าตะโกนให้โลกรู้ว่านี่คือแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรเงี้ยฮะ แล้วก็ยังเหลืออีกนะคะ คือน้องห้องต้องประสงค์นะคะ นี่คือห้องต้องประสงค์นะคะ อ่ะ เรามาดูตัวละครกันดีกว่านะคะ เรามีสุภาพสตรีสีเทาปะวะ The Grey Lady ใช่ นี่ไง Harry Potter Hermione Draco Malfoy The Grey Lady แล้วก็มี Blaise Zabini นะฮะ ก็คือน้องนางนะคะ มี mechanic มีกลไกนิดหน่อย ห้องต้องประสงค์มันไม่ใช่ห้องที่อยู่ดีอยากจะเข้าก็เข้าได้เดี๋ยวป้า มันจะต้องเดินไปในสถานที่ที่ถูกต้อง แล้วก็นึกว่าฉันอยากจะมีห้องที่มีแบบนี้จังเลย เออ ห้องที่เต็มไปด้วยของให้ฉันเอาไปซ่อนได้ อยู่ดีห้องต้องประสงค์ก็จะปรากฏกายขึ้นมานะคะ ให้เราได้สามารถเข้าไปนางก็เลยมี mechanic ในการที่แบบมีประตูลงประตูเลื่อนได้ได้อย่างเงี้ย แล้วก็เสร็จแล้วก็ถึงจะเปิดได้ ถึงจะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องต้องประสงค์นะคะ ที่มีของอยู่อย่างมากมายนะคะ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆถ้าเกิดว่าเราแบบมองเข้าไปนะคะ จริงๆแล้วตรงนี้ก็คือสามารถ แกะออกได้ เมื่อเราแกะหลังคาออกเราจะสามารถแบนน้องอย่างนี้ได้นะครับ นางข้างในก็คือมีของเยอะนะคะถ้วยของ Hufflepuff นะคะ แล้วก็จะมีรัดเกล้าของเรเวนคลอนะคะ ก็จะเป็น key หลักที่อยู่ในหนังนะคะที่แบบว่าเป็นฮอร์ครักซ์นะคะ ที่ซ่อนของวอลเดอมอร์นะคะนั่นแหละมีไม้กวาด อ๋อเครื่องเล่นแผ่นเสียงเหรอ อ๋อใช่ น้องเหมือนเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงเลยดูดิ น่ารักเชียวแล้วก็มีตู้ที่มีน้องพิกซี่ ก็คือมูเตลูวัวไม่ใช่ ตัวนี้แบบว่าหน้าตาเหมือนพิกซี่ คิดว่าใช่ รวบรวมกับห้องอื่นๆนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็จะกลายเป็นฮอกวอตส์แบบชิ้นใหญ่ได้ ประมาณนี้ค่ะ ในส่วนของห้องแฮร์รี่ แล้วก็เลโก้แฮร์รี่ต่างๆนะคะ เราใช้เวลาต่อทั้งหมด แปด ชั่วโมงกับ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ชิ้น คราวหน้าเราจะมาต่อต่อไดไอคอนกันแล้วนะคะ ก็รอติดตามด้วยนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เจอกันใหม่คราวหน้านะคะทุกคน คราวหน้าอยากจะดูอะไรก็บอกมาได้เลยในคอมเมนต์นะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน สวัสดีครับ